ก่อนหน้านี้ช่างหนุ่มทำงานที่ไหน สวัสดีครับผมช่างหนุ่มนะครับ ประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีเช่นเคยนะครับ ก็มีพี่น้องถามผมเข้ามานะครับ ว่าผมทำงานที่ไหนนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายทำที่ที่ผมทำงานก่อนหน้าก่อนที่จะย้ายออกไปนะครับ ผมอยู่ตรงแยกแครายนะครับ ผมซอยติวานนท์ ยี่สิบเจ็ด ก็มาดูพวกพี่ๆน้องๆนะครับทำงานกันอยู่ผมก็ขับรถเล่น <laughs> นะครับ มาดูกาวที่พ่นสีของเขานะครับเขาใช้เอโปกันทั้งหมดเลยนะครับ ช่างที่นี่มี ช่างพ่นก็ สี่ถึงห้า คนนะครับ ก็อุดหนุนไกโปกันที่ผมขายทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เอามาขายให้ที่นี่แหละ มารอบนี้คุณผู้ชมโอ้โห ลงตู้ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมสกรูขนาดใหญ่เลยนะครับ อลังการมากๆ สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ผมไม่ได้มาก็นานแล้วมาถึงก็โอ้โหพัฒนาไปไกลเลยทีเดียวนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยมากขึ้นนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นระบบลมนะครับ อันนี้คือปั๊มลม อันนี้คือถังเก็บ แล้วก็ตัวนี้คือชุด air dryer ดักน้ำนะครับ ปั๊มลมแบบนี้เรียกว่าปั๊มลมสกรูนะครับ เสียงจะเงียบมาก อันนี้ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ เสียงเงียบมากๆเลย ชุดปั๊มลมสกรูก็จะมีประมาณนี้นะครับ สุดยอด มาดูน้องๆพ่นสีนะครับ ช่างเลนนะครับ ช่างเลนนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการโปรยมุกนะครับ ดูเทคนิคของช่างเลนนะครับ ผมวิธีโปรยมุกเนี่ย เขาจะพ่นขึ้นลงก่อนนะครับพ่นขึ้นลงอย่างนี้นะครับ Honda Jazz คันนี้ขาวมุก พ่นขึ้นลงก่อนนะครับ แล้วก็พ่นลากยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือพ่นมุกสองเที่ยวนั่นแหละ แต่เที่ยวแรกเนี่ยเขาจะปัดขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่เขาใช้แล้วก็ถนัดนะครับ ขึ้นลงเสร็จแล้วก็ พ่นซ้ายขวาต่อเลยต่อเนื่องเลย แล้วก็จบนะครับ แล้วก็เคลียร์แลกเกอร์นะครับ ก็นานๆผมจะได้ลงมาที่อู่เก่าสักทีนะครับ ที่นี่ก็มีแต่ญาติพี่น้องของผมนะครับ ที่ผมอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเฒ่าแก่ช่างสีช่างเคาะเสมียนแม่บ้านนะครับ ก็มีแต่ญาติผมทั้งนั้นนะครับ ที่นี่ระบบการทำงานนะครับ คือช่างสีแต่ละคนเนี่ยจะทำทุกอย่างนะในคนเดียวนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ลงมุกเสร็จก็จะประมาณนี้ต่อไปก็เคลือบแลกเกอร์นะครับ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ช่างสีนะครับจะรับหน้าที่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ตั้งแต่เตรียมพื้นพ่นสีขัดยา จนส่งรถลูกค้าเลยนะครับ ในขั้นตอนงานซ่อมสีเนี่ย ช่างคนหนึ่งจะรับผิดชอบทุกหน้าที่เลยนะครับ ก็แตกต่างจากที่อื่นอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าที่อื่นอาจจะแบ่งเป็นแผนกแผนกนะครับ แต่ว่าที่นี่ต้องรับจบในคนเดียวเลยนะครับ ในช่างเลนก็โอ้โหเคลือบแบบ คล่องมากทำงานคล่องมากนะครับ ที่เห็นน้ำตรงนั้นไม่ต้องตกใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่านี่ การปล่อยน้ำให้ขังในห้องเนี่ยคือการเก็บละอองสีนะครับเพื่อจะดักเม็ดฝุ่นที่มันจะฟุ้งกระจายขึ้นไปหารถ ตอนที่เรากำลังพ่นสีอยู่นะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าเขาจะเดินน้ำกระเซ็นกระเด็นอะไรยังไงเขามีเทคนิคในการพ่นการเดินของเขาเขาไม่สร้างปัญหาให้งานของเขาแน่นอนนะครับก็ถือว่าดูไว้เป็นไอเดียเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับว่าลักษณะแบบนี้เขาก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับผมผิวที่จบออกมาก็ประมาณนี้เลยสวยๆเนียนๆก็ไปเยี่ยมอู่เก่าเลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ